ซึ่งผมก็ได้ยินว่าเขาเรียกเทพีแห่งโชคลาภ เป็นเจ้าของตำรับตำราวิชาทำไมคนล้านนาถึงให้ความเคารพศรัทธาและมีการพูดว่าความร่ำรวยความ มั่งคั่งเนี่ยทำไมถึงต้องบูชาพระแม่องค์นี้นะครับ พระแม่สุรสติเนี่ยคือใครนะครับทำไมถึงมี ความอิทธิพลของคนล้านนามากเลยคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งคนที่ร่ำเรียนศาสตร์วิชาต่างๆจะต้องยกองค์พระแม่สุรสติเนี่ยเป็นเหมือนองค์ครู พระอาจารย์บอกว่า วันอะไรที่สมควรต้องบูชาแบบ ส่งผลแบบ 100% เลย สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจ นักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ้าสุมาอี้อีกครั้งนะครับใน EP นี้นะครับเราก็ยังอยู่กันที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่พระอาจารย์พันแสนเหมือนเดิมนะครับซึ่ง EP นี้ครับที่เราได้เกริ่นกันเอาไว้นะครับเรื่องของพระแม่สุรสติ นะครับซึ่งผมก็ได้ยินว่าเขาเรียกเทพีแห่งโชคลาภ เป็นเจ้าของตำรับตำราวิชาทำไมคนล้านนาถึงให้ความเคารพศรัทธาและมีการพูดว่าความร่ำรวยความ มั่งคั่งเนี่ยทำไมถึงต้องบูชาพระแม่องค์นี้นะครับซึ่งผมก็ เพิ่งจะหัดมาศึกษานะครับก็เลยต้องมาขอเมตตาความรู้ของพระอาจารย์เพราะเข้ามาในวัดของพระอาจารย์เนี่ยเราจะเห็นรูปปั้นพระแม่สุรสติเนี่ยหลายองค์มากนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาขอเมตตาของให้ท่านพระอาจารย์ด้วยช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่าพระแม่สุรสติเนี่ยคือใครนะครับทำไมถึงมี ความอิทธิพลของคนล้านนามากเลยคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือแม้กระทั่งคนที่ร่ำเรียนศาสตร์วิชาต่างๆจะต้องยกองค์พระแม่สุรสติเนี่ยเป็นเหมือนองค์ครู เหมือนพ่อแก่ทางภาคกลางเหมือนองค์ท้าวมหาพรหมของภาคกลางเลยนะครับขอเมตตาพระอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยนะครับ
จ้ะ สำหรับพระแม่สุรสติเนี่ยก็เป็นความเชื่อทางก็เป็นเทพในพุทธศาสนาเหมือนกันแต่เป็นความเชื่อที่ติดมาทางมหายาน สุรสติสุระก็หมายถึงสุรเสียงของพระพุทธเจ้าพระแม่สุรสติเนี่ยสังเกตว่าท่านจะนั่งหงส์แล้วก็จะถือในมือจะถือพานแล้วก็บนจะมีอยู่คัมภีร์อยู่3เล่มนั่นหมายถึงพระไตรปิฎกเป็นเทพีผู้รักษาพระไตรปิฎก ก็เลยสื่อถึง เรื่องความรู้ความสำเร็จ ก็เป็นเทพที่ดูแล พระไตรปิฎก ที่ทางเหนือเขานับถือเวลาจะเรียนศิลปะศาสตร์วิทยาการต่างๆทุกแขนงเนี่ยทางพม่าไทยใหญ่ล้านนาเนี่ยก็จะ บูชาองค์นี้ก่อนพระแม่สุรสตีก่อน อันนี้เลยเป็นที่มา
ครับผมแล้วผมเห็นนะครับว่าที่พระอาจารย์เนี่ยจะตั้ง เครื่องบูชาพระแม่สุรสตรี
ครับ
แล้วก็จะมีหอพระแม่สุรสตรี
ครับ
นะครับมีอะไรหลายๆอย่างของ
จะ
พระแม่สุรสตรีด้วยที่ตรงนั้นก็จะเป็นหอบุรพาจารย์ได้ข่าวว่าจะเอาพระแม่สุรสตรีไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
เพราะว่า แล้วการบูชาพระแม่สุรสตรีเนี่ย ส่วนมากคนที่มาเนี่ยก็จะต้องมากราบมาไหว้เนี่ย เขาโดดเด่นทางด้านอะไรอย่างนี้ดีกว่าต้องเขา
ก็ โดดเด่นเรื่องถ้าว่าจะมาขอพรพระแม่สุรสตรีก็เรื่องการเรียนการศึกษาความสำเร็จ
อืม
ความสำเร็จ ความรู้ปัญญา
อืม
โชคลาภวาสนาด้วยเพราะว่าพระแม่สุรสตรีแบ่งถึงได้ถึง12ปาง ก็จะมีปางต่างๆ
อืมมีถึง12ปางเลยนะครับ
มี12ปางเขาเรียกว่าพระแม่สุรสตรี12นาง ในสายวิชาเนี่ยก็จะ แบ่งชัดเจนเลย อย่างคนที่จะเรียนศึกษาวิชาศักดิ์เสกเลขยันต์ก็จะบูชาองค์นี้ก่อนแม่สุรสตรีก่อนเสมอเสมอ
ครับผม ผมเห็น พระอาจารย์เนี่ยมีรูปปั้นของแม่สุรสตรีนี่จะใหญ่ที่สุดในล้านนาเลยเปล่า
มีใหญ่อยู่ที่แต่ว่าถ้าทำใหญ่ๆนี่ก็เรายังไม่เห็นนะก็มีเห็น
อ๋อจะมีที่พระอาจารย์เลยนะครับเพราะว่า
ก็มีเห็นองค์นี้
ก็เลยที่เลยเล่าให้ฟังว่าทำไมพระอาจารย์ถึงให้ความเคารพพระแม่สุรสตรีมากเพราะว่ามีหลายองค์และมีการบูชา
แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของอิงควิชาธาตุเป็นเรื่องของธาตุด้วยเพราะว่า ดาวเราถ้าเราใช้ดาวจันทร์เนี่ยเราเด่น ดาวจันทร์กับดาวศุกร์กับเลข2กับ6เนี่ยเราเด่นอย่าง
อืม
ดาว2ก็เป็นอะไรรู้ไหมผู้หญิงผู้ใหญ่
อืม
ก็เป็นเทวดาที่เป็นผู้หญิง เลข2ไง
อืม
ก็เลย ใช้พระแม่สุรสตรีด้วย
อ๋อพระแม่สุรสตรีด้วยอ๋อแล้วผมก็ได้ทราบว่าตอนนี้พระอาจารย์กำลังสร้าง วัตถุมงคลเกี่ยวกับพระแม่สุรสตรีด้วยนะครับ
จ้าจ้า
แล้วก็มีเหรียญมีรูปหล่อนะครับที่จะให้บูชาในวันออกพรรษา แต่ว่าเมื่อกี้พระอาจารย์ได้เกริ่นไว้นิดนึงว่า แล้วพระแม่ที่พระอาจารย์บอกว่าเหมือนพระอาจารย์บูชาเพราะว่าเป็นกำลังวันในการเสริมพระอาจารย์ใช่ไหมครับแล้วอันเนี้ย
จ้า
เหมาะกับคนบูชาวันอะไรหรือว่าบูชาได้ทุกวันเลย
บูชาได้ทุกวันพระแม่สุรสตรีน่ะเวลาขอสตังค์เราขอกับพ่อกับแม่กับพ่อหรือขอกับแม่ง่าย
ขอใครเลยขอก็น่าจะเป็นแม่นะครับ
แม่ง่ายเพราะว่าแม่เนี่ยรักลูกทุกคน
อืม
รักเท่ากันหมดมีความเมตตาสูงขอพรกับแม่นี่แหละได้ดี
อ๋อคือ ถ้าเราอยากได้อะไรก็ขอพระแม่เนี่ยนะอ๋อนี่เป็นเคล็ดด้วยหรือเปล่าเป็นทริคด้วยหรือเปล่าว่าการที่ขอกับพระแม่สุรสติจะได้สำเร็จทุกประการเพราะว่าเห็นลูกศิษย์
ได้ใช่ เคล็ดด้วยเคล็ดด้วยเป็นทิศด้วย ใช่
พระอาจารย์ที่ผมรู้จักก็หลายๆคนก็มาขอพรแล้วก็สำเร็จกัน
ใช่ จ้ะ
แล้วต้องมีการทางภาคกลางเขาเรียกการแก้บน
ใช่ใช่
แต่ทางภาคเหนือเขาอาจจะเรียกว่าการถวายอะไรหรือเปล่า
การถวายการหลู่การถวาย
ต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าสำหรับการบูชาพระแม่
ก็ เน้นเรื่อง บูชาของหอมถ้าทางพระมาทใหญ่ก็ท่านจะบูชาน้ำหอม
เอาน้ำหอม
น้ำหอม
บูชา
บูชาน้ำหอม
ไม่ต้องเป็นน้ำมันจันทร์ไม่ต้องเป็นอะไรนะครับเป็นน้ำหอมที่เราใช้ประจำอย่างนี้ได้ไหม
เป็นน้ำหอม ประจำก็ได้น้ำหอมแพงๆก็ได้ก็แล้วแต่ใครจะมาขอแล้วก็บนบานศาลกล่าวไว้ก็สำเร็จก็มีน้ำหอมอยู่เต็มเลย
อ๋อ อ๋อน้ำหอมน้ำอบเนี่ยมาถวายได้
ได้ได้
หรือเราเน้นการฉีด
ดอกไม้ก็ได้เน้นฉีด
ให้ใส่องค์พระแม่เลยได้เลยนะครับ
ได้ครับประมาณนั้น
แต่ทุกคนนี่สามารถจะบูชาได้หมดนะครับ
ครับ
แต่ที่อย่างพระอาจารย์บอกว่า วันอะไรที่สมควรต้องบูชาแบบส่งผลแบบ 100% เลย แบบพูดเป็นไกด์ไลน์หน่อยเผื่อคนอยากรู้ เพราะพระอาจารย์เกิดวันอะไรครับอาทิตย์หรือเปล่า
ใช่เกิดวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ใช่ไหม ถ้าหากวันอาทิตย์จะบูชาพระแม่นี่ สำเร็จเกิน 100%
เพราะว่าอย่างในวิชาอิงควิชาธาตุนะถ้าตั้งเสาพุทธะขึ้นมาเนี่ย1 4 0 3 6 2 5 2นี่อยู่ตำแหน่งการเงินการทองไง ก็เลยบูชาแล้ว รวยไวหน่อย
อ๋อถ้าคนเกิดวันอาทิตย์บูชาพระแม่สุรสติจะรวยไวหน่อย ผมเกิดวันจันทร์ <laughs> ก็บูชาได้นะ
จันทร์ก็ได้2วันจันทร์ก็เป็นมัชฌิมานะ
ปานกลาง
ปานกลางแต่ว่า มันอยู่ที่ว่าสมมติว่าทำเป็นเนื้อโลหะจะเนื้อโลหะอะไรดีก็เป็นหลักในการที่พระอาจารย์ทำวัตถุมงคลเหมือนกันที่ว่าจะ
อ๋อ
ก็ต้องใช้
จะมีโลหะเป็นผงเป็นไม้เป็นโลหะ
ครับ ก็ใช้โหราศาสตร์ในการสร้างในการทำเหมือนกันปีนี้จะทำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะให้ไปได้จะให้ญาติโยมเมตตาญาติโยมได้ ไว
ก็เลยบอกว่าพระแม่สุรสติเนี่ย คนบูชาได้ทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
นะครับเพราะว่าขอแม่จะง่ายกว่าขอพ่อนะครับอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งทราบว่าจะพระอาจารย์จะพุทธาภิเษกในวันที่
ง่ายกว่า ขอพ่อ วันที่4 จ้ะ
4 พฤศจิกายนนะครับได้ข่าวว่านิมนต์นะครับ พระเกจิองค์นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งองค์เลยนะครับที่ผมได้ยินชื่อเสียงมา นานและผมอยากจะเจอท่านมากแล้วก็เป็นอย่างที่พระใน EP ที่ผ่านมาที่พระอาจารย์บอกว่า ผมจะได้เดินทางไปต่างประเทศผมจะเดินทางไปหา องค์นี้ครับนะครับคือชื่อเจ้าสละอูวิชัยยะ
ภูวิชยะพัตันตสยดอ
นะครับรู้สึกเป็น
เป็นรอง
สังฆราช
เรียกว่าเป็นรอง สังฆนายกฝ่ายไทยใหญ่
อืม
คือ ถ้าเหมือนบ้านเราก็เหมือนเจ้าคณะหนเจ้าคณะภาคอะไรประมาณนี้ดูแลโซน
อืม ของไทยใหญ่ที่เชียงตุง
ของไทยใหญ่ ครับ
อยู่ที่เชียงตุงเลยนะครับ
โซนอยู่โซนรัชฉาน
อ๋ออยู่รัชฉานนะครับ ซึ่งคนพม่าให้ความเคารพศรัทธาองค์นี้มากซึ่งผมได้ยินจากครูบาอาจารย์ผมเนี่ยหลายองค์นะครับบอกว่า เจ้าสลาเนี่ย มีวิชาความรู้มาก
จ้ะ
นะครับทั้งเรื่อง พระแม่สุรสตรีทั้งวิชา อะไร12หัวเมืองอะไรเนี่ยท่านบอกเหมือนตักกศิลา
ครับเยอะเทียน ครับ
บ้านเราเลย
วิชาเทียนวิชาโหราศาสตร์ที่น่าสนใจสำคัญที่สุดคือเรื่องศีลธรรมกรรมฐาน
ซึ่งท่านเก่งมากนะครับอันนี้ผมขอบอกว่าได้ข่าวว่าท่านเดินทางมาด้วยในวันที่ 4ท่านรับ
ใช่ใช้นิมนต์
อาราธนานิมนต์นะครับ
รับนิมนต์ไว้แล้ว
มาพุทธาภิเษกเหรียญพระแม่สุรสตรี
จ้ะ
แล้วก็รูปหล่อแม่สุรสตรีแล้วก็จะมีวัตถุมงคลอื่นๆด้วย
อื่นๆด้วย
ในวันที่4พฤศจิกาที่จะถึงนะครับเวลาประมาณเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
ก็เย็นๆค่ำๆหน่อยบรรยากาศแดดร่มลมตกเพราะว่าทำไมต้องทำเวลานั้น เวลาเย็นเนี่ยเวลาพบค่ำเนี่ยเป็นเวลานกกลับเข้ารัง คนไปทำงานก็กลับเข้าบ้านนกกลับเข้ารังมาพร้อมอะไรรู้ไหมพร้อมอาหาร
ครับ อื
คนกลับเข้าบ้านก็มาพร้อมสตังค์
ม อืม
ก็เป็นยามที่ว่าได้เงินได้ทอง กลับมาสู่ครอบครัวกลับมาเพื่อความอบอุ่น
อ๋อนี่แม้กระทั่งเลิกผานาทีในการเสกนี่ยังมี ทริคมีเคล็ดลับทุกอย่างเลยนะครับซึ่งในวันนั้นก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกในวันที่4พฤศจิกาและวันที่5ก็จะเป็นวันทอดกฐินนะครับจะมีการเสกพระแม่สุรสตรี
อ่า จะ จะ ครับ
นะครับ
เสกวันที่4เลยบวงสรวงและเสกวันที่4นั่นแหละ
ครับ
แล้วก็วันที่5เป็นวันทอดกฐิน
ครับผม
ก็นิมนต์ครูบาอาจารย์มาหลายท่าน องค์หลักๆก็เป็นเจ้าสลาอูวิชยะ
ครับ
ที่มาจากเชียงตุงครูบาอาจารย์ในเชียงใหม่อีกหลายท่าน
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็เชิญ
และรู้สึกว่าทายาทพุทธคมวัดทุ่งโป่งเมืองปาย
จ้าก็เกินท่านไว้ละ
หลายหลายรูปนะครับที่จะมาร่วมกันเรียกว่ารวม จอมยุทธจอมขมังเวทของล้านนาและไทยใหญ่มาร่วมพุทธาภิเษกเหรียญพระแม่สุรสตรีแล้วก็ วัตถุมงคลต่างๆในวันนั้นนะครับซึ่งน่าจะเป็นพิธีใหญ่
จ้า
ของที่นี่ครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับ
จ้า
พิธีพุทธาภิเษกในวันที่4พฤศจิกายนนะครับสำหรับ วัตถุมงคลนะครับเรื่องพระแม่สุรสตรีหรือวัตถุมงคลอื่นของพระอาจารย์นะครับซึ่งได้ข่าวว่า EP ผมออกไปเนี่ย ได้มีการปิดสั่งจองไปแล้วนะครับแต่ว่าหลังจากวันที่4พฤศจิกายนนะครับพุทธาภิเษกแล้วเนี่ย ใครที่อยากจะร่วมบุญหรือจะเช่าบูชานะครับสามารถจะติดต่อได้ที่เพจนักบุญพเนจรผมเลยเดี๋ยวผมจะเป็นสะพานบุญให้นะครับสำหรับการเช่าบูชานะครับ ไม่ใช่แค่แม่สุรสตรีนะครับวัตถุมงคลอื่นด้วยเดี๋ยวผมจะ นำเสนอให้ในเพจนักบุญพเนจรนะครับสำหรับใครที่อยากจะบูชานะครับ เดี๋ยวติดต่อทางเพจผมมาแล้วกันนะครับก็ใน EP นี้นะครับก็ เรื่องพระแม่สุรสตินะครับก็ขอจบเอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าใครที่อยากจะทราบอะไรที่มากกว่านี้ให้มา สอบถามที่พระอาจารย์ดีกว่านะครับอันนี้เราก็เป็นไกด์ไลน์แล้วการบูชาส่วนใครที่อยากจะเช่าบูชานะครับสำหรับ พระแม่สุรสติแล้ววัตถุมงคลอื่นๆนะครับวันที่4พฤศจิกายนนะครับที่วัดศิลาวาสนะครับอำเภอเชียงดาวนะครับมาร่วมพิธีกันได้นะครับในวันนั้นเดี๋ยวผมก็มา ร่วมพิธีด้วยนะครับก็ใน EP นี้ก็ขอจบเอาไว้เท่านี้นะครับฝากช่องจ้าสุมาอี้และเพจนักบุญพเนจรไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับของพระเกจิดีพระเกจิดังทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับและ EP หน้านะครับเราจะมาพบกับเรื่องราว ของวิชาวิชาหนึ่งนะครับที่ผม ก็ร่วมสร้างนะครับ วิชานี้ก็เป็นวิชาหนึ่งที่พลิกดวงผมเหมือนกันนะครับคอยติดตามกันใน EP หน้านะครับครับสวัสดีครับ จะขอเมตตาพระอาจารย์นะครับ อธิบายศาสตร์วิชานี้ให้กับ ศรัทธาทางบ้านได้รับทราบว่า แม้กระทั่งการสร้างดาบเนี่ย มันมีเคล็ดวิชาอะไรถึงสามารถที่จะไปเสริมดวงเสริมบารมีเราได้นะครับ นำดวงวันเดือนปีเกิดไปบรรจุด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็จะตีเป็นเลขออกมาแล้วก็จะทำตะกรุด เรียกว่าตะกรุดพิชัยสงครามแล้วก็บรรจุไปในดาบอีกทีนึง
บรรจุไว้ในดาบด้วยแล้วพุทธาภิเษกด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อธิษฐาน
ครับมีการเสกพุทธาภิเษกอธิษฐานจิต ดาบสรีกันชัยหรือว่าดาบของพระอินทร์ ดาบสรีกันชัยก็เหมือนพระแสงขันชัยศรีนั่นแหละ